สวัสดีทุกคนนะครับ มาดูค่าหัวกันก่อน อุ้ย 9.2 แล้วเอ้ย 9 29.5 นะครับ ก็กลับมากับเส้นทาง 30M เหมือนเดิม ตอนนี้ก็มาในผลมังกรนะ ผลใหม่นะ ของเกมนะครับ มาเลยวะ เล่นด้วยได้ไหมล่ะ เพื่อน ฮัลโหล เขาดูดมากัน ดูดกันมาตรงนี้วะ เราเข้ามาด้วยครับ ไม่โดน เฮ้ยมันผมจะโดนข้างหลัง สวยครับ หลบ สวย เฮ้ย โอเค มาตรงนี้ก่อน ขอเสียงขึ้นนิดนึง ไม่ได้ยินเสียงเกม เล่นไม่มัน โดนครับ มาคอมโบ คอมโบคอมปัง คอมโบคอมปัง อุ้ยไม่ตายเฮ้ย ได้ไงอ่ะ ตายหรือเปล่า อุ้ยเปิดเผาว่ะ อุ้ยเปิดเผาก็ได้หมดแล้ว โอ้โห แล้วผมเปิดบ้างว่ะ ผมต้องเปิดบ้างละ เอาเปิดดิ เฮ้ยกดผิด ไปกด <laughs> เผาเนี่ย เผา V3 <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมไม่โดน เรียบร้อย 17,000 1 คิวมา อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนแล้วเจ๊ เปิดเผาเฉยเลยโคตรงงอ่ะ อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะ <laughs> อะไรเนี่ย 17,000 เปิดมา 17,000 เลยนะครับผม ดูค่าดูหัวเขาก่อน นี่หรอ ใช่ปะ ไม่ใช่ ไหนเอ่ย เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ โอ้โห อะไรวะ ล่าแป๊บเดียวหมดแล้ววะ เฮ้ย ล่าแป๊บเดียวไม่เอาแล้วเหรอ นี่ไง มาสิ มาสิ มา อะไรเนี่ย
สู้ไม่ไหวแล้วพี่วายเก่งจัด
Oh my god! Wow!
<laughs> อันนี้คือ FC นะ มา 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 พี่ทำคลิปอยู่ มาเลยน้องมา แป๊บนึงนะ ขอเพิ่มแสงก่อน โอเค มาเลยน้องออกได้ครับ มาครับผม 1-1 กับคนดูไป วันนี้ มา เจอกันหน่อยวะน้อง งัดขึ้นมา อุ๊ย โอเค เราจูไปก่อน อยู่ไหนเอ่ย โอเค อยู่ข้างบนนี้ ระวังครับ รอจังหวะสอง หลอกล่อ หลอกล่อฉีด ไม่โดน โดนนะ อุ้ยผมดูดไม่โดน อยากได้อยู่หรือเปล่าไม่ได้วะ งานขึ้นไป มา อุ้ยไม่โดนอ่ะ ได้ไง อุ้ยไม่โดนอีกแล้ว ผมเกือบโดนเส้นยอซื้อมอเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บปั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 ๊บกูแตกโอ้ มาสิฮะไม่โดนว่ะหลบสวยเคนสวยๆมานี่มาอุ้ย อะไรวะหลบได้ไงวะ ฉีดไป ตรงนี้เฮ้ยลูกอย่าเพิ่งหยอกกัน ถือว่าพ่อขอ เฮ้ย ไปไหนวะ ไปไหนแล้ววะ อยู่ตรงนี้ สวยมา รอจังหวะรอจังหวะคมๆ อุ้ย จังหวะไม่คมเลยวะ อุ้ยไม่ได้ เฮ้ยหนู เดี๋ยวพี่ต้องแปลงร่างใหญ่นะบอกเลยแค่นั้นแหละ เดี๋ยวพี่ต้องกลายร่าง เดี๋ยวพี่วายของกายโอ้ยไม่โดนเลย ความไม่ไหนไปไหนหมดไม่ได้เล่นนานนะครับช่วงนี้ติดสไปเดอร์แมน จู อ๋อเอาอุ้ย หลบเฉยว่ะหลบได้ไงหลบได้ไงสุดหล่อ ไปไหนมานี่ แล้วผมกดยับตอนเนี้ย ไม่โดน โดน มา <laughs> มานี่มา แตกหรือเปล่าเรียบร้อย <laughs> เจอพี่วายร่างใหญ่เข้าไปวิโรงงานเกิดแล้วเกิด <laughs> โรงงานเกิด เอาอีกไหมเอาอีกไหม <laughs> คือช่วงนี้พี่หิวคิวอะเนาะ ทุ่มมันลงไปใครไม่รู้ใครอย่างเดียว มา มาเลยดีกว่าว่ะเดี๋ยวพี่ถึงไหนแล้วคือเมื่อกี้ยายโทรมานะครับผม อย่าฝ่าโทษไหมล่ะ อุ้ยหนอ มาครับ จัดกันหน่อยแล้วกัน รอครับ ยกเลิกโซไปสวย รอ รอ รอจังหวะโซวับเอ้า เฮ้ยโซปติด ดูเปิดเคหลบ ดูเป็นไง ดูความคมของพี่วายเขาก่อน ไปไหนฮะไปไหนฮะ ดู ดูโอ้ไม่โดน เจ็บนั่นน่ะ ชิปละอันนี้ชิปละชิปละอ้าวโอ้จักกูวู้ฮู้ เหมือนจะมีคนเข้ามายุ่งนะครับหนึ่งอัตราตรงนี้หนึ่งคนยังไง เอาเลยละกัน2-1ไม่ถือว่าลุม 2-1ไม่ถือว่าลุมอ้าว เอาเลย 2-1ไม่ถือว่าลุมไม่ถือว่าลุมแต่อย่างใดไม่ถือว่าลุมเอ้ย เฮ้ย มันโอ้โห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  มาดิ 2-1ก็ไม่ได้กลัว ไม่ได้หวั่นเกรงแต่อย่างใดคือพี่มาโหดอะน้อง มาดิ ไล่ฆ่าหมดจังหวะนี้ไม่สนใจผู้ใด จะไหนจะไปไหน ลบสวย เฮ้ย เฮ้ย กลับมาก่อน โอ้ โอ้ผมจะตายยายโทรมาโอ้โห ให้ตายเถอะ อย่าทำนะแบบนี้ อะไรน้องเอาเปล่า มาดิ เรียบร้อยโอ้โหวันช็อตฟรีครับ ยังไง เอาเปล่า เอาเลยละกัน ยายโทรมาเธอ เฮ้ยแล้วผมแปลงร่างว่ะ อยู่ไหนละ มาดิ นะครับ อุ้ยโดนได้ไง อย่างเวอร์โอ้โหโอ้โหโอ้โห damage แรงจัด ตายน้อง ขีดกดพื้นไว้ครับ เฮ้ยเริ่มกระตุกว่ะ ดู จริงจังมาก ฆ่าไม่ตายสักที เฮ้ย สวยมาดูพี่มาเลย พี่ยอมให้ดูเลย ผมอยากแปลงร่างเป็นร่างใหญ่แล้วอ่ะ ต้องทำไง แบบร่างมังกรอะไร เฮ้ย มาดิ ไม่ไหวแล้วน่ะ โอ้ยไม่ตาย ต้องตายแล้วแหละ เฮ้ย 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 จะหนี จะหนี มีคนหนีครับจาน เฮ้ยจาน โอ้ย อุ้ยไม่ตาย อุ้ยดูดว่ะ รอหลอกเราไม่เข้าครับ ผมจริงจังมากตอนนี้ คือไม่ได้เล่นนานจ้า เออ เฮ้ย โอ้จะตายอุ้ยอุ้ยพี่วายจะตายฮัลโหล ไม่ใช่ละไม่ใช่ละผมจะแตกครับ ยิงมาตรงนี้ยังไง ไม่โดนฮะ อุ้ยไม่ตาย ไหนเอ่ย นี่ไง เรียบร้อยโอ้โหอย่างเวอร์มีกระล็อกเป้า ได้โทรมาอย่างบ่อยเลยเมื่อกี้นี้เฮ้ย เธอเจ็บไม่ได้ลืมเรื่องราว
ถึงเกินไม่ไหวเลย
<laughs> จักกูธรรมดาเนาะพี่มันเก่งอยู่นะจักกูพี่เปลี่ยนผลละกัน เฮ้ยผลอะไรวะเนี่ย ฮะ ผลอะไรอะ เยติเหรอ มีผลเยติด้วยว่ะทุกคน เดี๋ยวมาใหม่มะน้องกับใหม่มาใหม่มาน้องมา เออมันครบ3 ทับ 3ไปเลยพี่ได้ค่าหัวแค่นั้นแหละมา ลืมเรื่องราวเจ้าเจ็บไม่ได้ลืมเรื่องราว รู้ดีไม่ได้ลืมเรื่องราวโจตีกระโจดาอุ้ยกระตุกกระตุกอันนี้กระตุกจริงอันนี้กระตุกจริง กระตุกเลยอ่ะมาดิ แล้วผมมี2หางละมา เฮ้ยมีผลมังกรว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบละชิบละอันนี้ไม่น่าอันนี้ไม่น่าละอันนี้ไม่น่าละมา มันก็ไม่แน่ว่ะเพื่อน เฮ้ยวันช็อต โอ้โห มาดิฮะน้อง พี่วันช็อตโชว์ไปหนึ่งทีแล้วนะ มา หลบไม่ทันว่ะสวยยังได้อยู่อุ้ยน้องเขาดูดว่ะดึงดูดยืดว่ะดึงยืดดูดดึงว่ะ เฮ้ยอะไรนะ ไปไหนแล้ว โอเค ปั๊บปั๊บมา เชิงครับเชิงหนาเตอร์ครับ เสร็จผมหรือเปล่า เรียบร้อย one shot ครับคิสเนะ <laughs> ยังตึงเหมือนเดิมนะคิสเนะนะ เดี๋ยวเราแบบช็อตเดียวหวังผลได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมกลับมาแล้วนะ เส้นทางสู่ 30M EP 2 นะครับ เรามาดูว่าเราได้เท่าไหร่ปุ๊บ โอ้ เกือบ 6 แล้วนะ เรียกได้ว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับ EP นี้เป็น EP สั้นๆนะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ เดี๋ยวไว้ผมกลับมาเล่นใหม่เนาะ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ มั่ว